ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทางช่องความสุขเล็กๆสุธินบ้านนาครับมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิง รถ กระบะตอนเดียวครับ ปีเท่าไหร่ก็ครับพี่ ปี 2009
2009
ครับปี 2009 ครับ
TFR 2009
TFR 2009 ครับผมตัวนี้ครับ เป็นกระบะพันแก่งตอนเดียวครับผมเดี๋ยวให้พี่น้องได้เบิ่งรอบคันก่อนครับ
ระบบไฟฟ้ากระจกไฟฟ้า
อ๋อ ตัวนี้เป็นระบบไฟฟ้าครับผม กระจกเป็นกระจกไฟฟ้าครับให้พี่น้องได้เบิ่งรอบคันครับสำหรับท่านใดที่สนใจครับตัวนี้บอกเลยว่าใช้คุ้มๆครับ รถกระบะใช้ได้ครับ ตอนนี้เอาเครื่องลงทำอยู่ครับผมนี่ครับผม เดี๋ยวให้พี่น้องดูก่อนให้พี่น้องเบิ่งก่อนครับผม เดี๋ยวถามช่างก่อนช่างสวัสดีครับผมช่างครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับผมช่างตัวนี้ ทำอะไรบ้างครับนี่
ก็ เปลี่ยนปลอกลูกสูบ
ตัวนี้ยกเครื่องลงแล้ว
แหวน ครับยกแล้วครับแต่ อะไรเอามาแล้วแต่ยังไม่ได้ล้างเพราะ ไม่ว่างลูกค้าเข้าเยอะ
อ๋อไหนครับเดี๋ยวไปดูด้วยกัน เป็นเครื่อง อีซูซุ ตอนเดียวนะครับปี 2009 ตัวนี้ที่
ครับ
เอามาเปลี่ยนก็มีอะไรบ้างครับ
ก็อะไรยังไม่ได้ออกมาอยู่ในบ้าน
อ๋ออะไรอยู่ในบ้านที่เราจะเปลี่ยนมีอะไรบ้างตัวเนี้ย
ตัวนี้ก็ปลอกลูกสูบแหวน
ปลอกลูกสูบแหวน
ครับ
เครื่องที่เอามาก็ขี่ได้ปกติเนาะ
ขี่ได้ครับแต่แค่ว่ามันหลวม
อ๋อ มันหลวม
เฉยๆ
ทางอู่เราก็เลย ทำใหม่
ทำไมครับ
เพื่อจะส่งให้ลูกค้าถ้าลูกค้าสนใจนี่ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้
ครับ
ครับผมมีอะไรบ้างที่เราทำครับผม
ก็ เรื่องเครื่องก็ เปลี่ยนแหวนเปลี่ยนปลอกเปลี่ยนลูกสูบแล้วก็ที่ตัวรถก็ระบบไฟทั้งหมด
ครับ
แล้วก็ปั๊มโซล่า
ครับ ครับ
แล้วก็ สาย น้ำมัน power
ครับ
แตก แล้วก็อีกหลายอย่าง
ครับก็คือ
คือเช็คหมด
จะเก็บทั้งหมดให้ลูกค้าหมดเลย
กับล้ออะไรคือล้อยางก็น่าจะมีเปลี่ยนอยู่เพราะมันมีบวมแล้วอะไรด้วย
ครับผม ครับ ก็คือ ให้ลูกค้าพร้อมวิ่งเลย
กับ
ครับผม
เอาไปใช้งานคือไม่ต้องกังวลว่า ขี่เดือนสองเดือนมันจะพังมันจะห้างมันไม่มี
อ๋อครับผม
คือเอาไปใช้คือยาวๆเลย
เช้ายาวๆไอ้พวกเกียร์พวกอะไรโอเค
เกียร์คือขี่มาเกียร์โอเคปกติแต่พอซ่อมทำเครื่องเสร็จปุ๊บ
อ๋อ
ช่างก็ต้องลองอีกรอบนึงว่าเกียร์มันเป็นยังไงยังไง
ก็ต้องลองอีกรอบ ครับผม
ถ้าไม่ผ่านคือจะทำให้ใหม่ กว่าจะปล่อยได้ก็คือต้องช่างต้องเช็คก่อน
ครับผม เช็คทุกอย่างสภาพ
เช็คทุกอย่างสภาพ
ก็คือต้องพร้อมใช้งาน
กับเป็น
ก่อนที่จะถึงมือลูกค้า
ลูกหมากเป็นอะไรคือต้องเช็คหมดนะครับ
อ๋อครับผมพูดง่ายๆว่าระบบไฟเราก็ต้องเช็คไฟออกทุกจุดลูกหมากช่วงล่างก็ทำให้ทุกอย่างแล้วก็ระบบเครื่องนี้ก็ต้อง
ใช่ ใช่ ครับผม
ทำให้จนแล้วเสร็จจนวิ่งได้
ครับผม
จนสมบูรณ์ 100% ค่อยปล่อยให้ลูกค้า
ครับ
ครับผมเดี๋ยวไป ดูสภาพตัวรถด้วยกันครับผม นี่ครับผม สภาพตัวรถตัวนี้เป็นรถมือเดียวไหม
มือเดียวครับ
ตัวนี้รถมือเดียวเนาะช่างเนาะ
ครับผม
ครับรถมือเดียวเอามาดูสภาพครับเป็นพวกปั๊มเบรกปั๊มคลัตช์เนี้ยมันโอเคอยู่ใช่ไหมครับ
ครับโอเคเนี่ย
โอเคแต่ว่าก็ต้องมาไล่ใหม่
ไอ้กระปุก พวงมาลัยก็มาเดิมๆยังไม่ได้ถอดเลย
อ๋อตัวนี้ก็ยังเดิมๆอยู่
ครับผม
เนี่ยครับผมยังไม่ได้ถอดพวกลูกยางเพราะว่าเป็น
ลูกยาง มาใหม่ๆมากับตัวรถเลย
มากับตัวรถ เนี่ยครับใหม่ๆลูกยางเนี่ยครับอันนี้เป็นลูกยางกระปุก power ไหม
ไอ้กระปุกพวงมาลัย power ครับ
กระปุกพวงมาลัย power นี่ครับลูกยางก็ยังไม่ได้ถอดทั้ง4ตัวครับเนี่ยสภาพเดิมๆแต่ว่าอันนี้สายอันนี้มันรั่วใช่ไหมครับ
ครับสายมันรั่ว
สายตัว power ไหม
สาย power สายน้ำมัน power รั่ว
สายน้ำมัน power รั่วนะครับเนี่ยครับ
ไอ้พวกสายยางนี่คือน่าจะได้เปลี่ยนใหม่หมด
ครับก็คือทุกอย่างพร้อมวิ่งพร้อมใช้งาน
ครับผม
นะครับนี้เป็นสภาพ ตัววางเครื่องครับไม่ผุไม่พังใช่ไหมช่าง
ครับ
ไม่มีผุไหมพวกคานพวกอะไรมีผุ
ไม่มีครับ
ไม่มีเนาะ
คัสซียัง โอเค
คัดซียังเนียบ
ยังเนียบ
ไม่ผุไม่พัง อันนี้ครับผมถ้าลูกค้าสนใจคันนี้เป็นรถมือเดียวนะครับคานหน้าก็ยังเป็นคานเดิมๆ
ครับ
หมายเลขคัดซีหมายเลขเครื่องก็ถือว่าไม่ได้ชนครับไม่ได้ชนคานหน้าก็ยังโอเคอยู่ครับผมพวกหม้อน้ำพวกอะไรก็โอเค
ครับผม
ครับหม้อน้ำก็ยังดูดีอยู่ครับไม่บุบไม่บุ้ง
เนี่ย หม้อน้ำอยู่ข้างในครับนี่เป็น
อันนี้เป็นแผงเนาะ
แอร์แผงแอร์
อันนี้เป็นแผงแอร์
แผงคอยร้อน
แผงคอยร้อนก็ดูดีครับ นี่ครับ อันนี้เป็นตัวรถก็ให้ดูสภาพพวกระบบไฟนี้เราไล่ให้ลูกค้าทั้งหมดเนาะ
ไล่หมดครับทั้งไฟตาไฟเลี้ยวไฟอะไรคือหมด
ไล่หมด ไฟเลี้ยวไฟตาส่วนพวกยาง
ยา
ก็เปลี่ยนใหม่
งก็เปลี่ยน
ครับเปลี่ยนให้ลูกค้า
เพราะมัน ไม่มีแล้วมัน
ครับ
เริ่มนั่นแหละต้องเปลี่ยนให้หมด
ดูครับ ดูคัดซีก็ประมาณนี้ครับด้านหน้า ครับ ดูตัวรถครับตัวนี้เป็นไฟฟ้า นะครับมีทั้งหมด5เกียร์เนาะ
ครับ
บวกกับ6ถอยครับนี่ไม่ใช่มือหมุนเนาะพวกนี้เป็นไฟฟ้า
เป็นไฟฟ้า
เป็นไฟฟ้าครับนี่ครับสภาพตัวรถ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคนที่รับสภาพได้นะครับ ตัวนี้เป็น TFR ปี 2009 ครับ สภาพข้างในก็มีเบาะขาดนะครับแต่พวกพื้นนะครับ ก็ยังไม่ผุไม่พัง ระบบไฟก็จะไล่ให้ทั้งหมดครับสำหรับลูกค้าที่สนใจอยากจะเข้ามาเยี่ยมชมหรืออยากจะสั่งจองนะครับให้ดูตัวรถภายในก่อนครับ นี่ครับผม ดูช่วงล่างครับคัดซีดูคัดซีครับ ดูคัดซีก็ยังไม่ผุไม่พังนะช่างเนาะ
ครับ
คัดซีก็ดูดีครับ
ดูดีแต่แค่ยังไม่ได้ล้าง
ยังไม่ได้ล้างครับแหนบก็โอเคอยู่ครับ
ทำเครื่อง
คันนี้บอกเลยว่าไม่มีสนิมเกาะมีแต่โคลนเกาะเนาะ
มีแต่คนก็
มีแต่โคลนเกาะเพราะว่าเข้าไร่เข้าสวนครับสนิมยังไม่มีนะครับ ยังไม่เกาะครับแต่ว่าโคลนเต็มเลยครับตรงพวกคานพวกอะไรแต่ว่าเราต้องไปล้าง
ทำเครื่องเสร็จเดี๋ยวจะล้างอัดฉีดให้เรียบร้อย
ทำ ครับทำเครื่องเสร็จครับเนี่ยครับตัวสภาพตัวรถก็ยังไม่บุบไม่บุ้มครับสีก็ยังเป็นสีเดิมๆเนาะช่างเนาะ
ครับ
ครับผม
กระบะก็มีแม็กไลเนอร์
กระบะก็แม็กตัวนี้ก็แม็กจากโรงงานเลย นะครับติดรถมาก็ยังไม่ผุนะครับก็ยังไม่พัง นะครับส่วนฝาท้ายก็ดูดีครับฝาท้ายก็เป็นฝาท้ายเดิม นะครับดูด้านล่างครับ เอาด้านล่างให้ดูหน่อยครับนี่ครับสภาพด้านล่างครับผม พวกแหนบพวกคัสซีพวกกระบะก็ยังไม่ผุครับ แต่ว่าตัวนี้เข้าไร่เข้าสวนครับสภาพก็อาจจะดูแบบเปื้อนโคลนหน่อยนะครับก็ยังไม่ได้ล้าง ส่วนพวกไฟท้ายตัวนี้ถ้าลูกค้าเอาไปใช้งานเราก็ต้องเปลี่ยนให้ใหม่เนาะช่างเนาะ
ก็ แล้วอยู่เดี๋ยวก็ต้องรอเฮียดูว่าเฮียเขาจะเปลี่ยนไหมถ้าเปลี่ยนก็คือต้องเปลี่ยน
อ๋อ ครับ ครับ พวก ไฟนี้ก็ต้องออกทุกจุดเนาะพร้อมใช้งาน
ครับ ครับผม
ให้กับลูกค้าครับ ครับ นี่ครับซุ้มล้อ ฝั่งผู้โดยสารครับ รถใช้งานครับอันนี้จะเป็นพวกโคลนที่ติดแต่ว่าคัดซียังไม่ผุไม่พังครับ ครับยางก็ต้องได้เปลี่ยนใหม่ครับ สภาพเดิมๆครับด้านข้างก็ยังไม่ผุครับ นี่ครับ ให้ดูคัดซีฝั่งนี้ครับ ฝั่งผู้โดยสารครับตัวนี้คัดซีก็โอเคครับ พอใช้งานครับ นี่ครับ อันนี้เป็นประตูนะครับตัวนี้ขึ้นลงด้วยไฟฟ้าครับตัวนี้ก็ต้องได้เช็คใหม่นะครับ ระบบฟืนไฟ
คือต้องเช็คใหม่หมดแหละครับระบบไฟหมด
เช็คใหม่ทั้งหมด นะครับ
ระบบไฟทั้งหมด
ระบบไฟทั้งหมดครับตัวนี้ครับเป็นกระบะตอนเดียวมือเดียวครับ ประตูก็ปิดแน่นโอเคครับ นี่ครับขอคนที่รับสภาพได้นะครับอยากจะเข้ามาเยี่ยมชมก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ครับตัวนี้สภาพพอใช้งานครับผม นี่ครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับFC ทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องความสุขเล็กๆสุธินบ้านนาด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับขอบคุณครับ